ช่วงนี้คงลำบากจริงๆสินะ เห็นยื่นใบสมัครมาตั้งหลายรอบแล้ว
คุณไม่ได้กรอกเงินเดือนด้วย นี่แค่อยากมาหาประสบการณ์จากบริษัทเบเกอรี่ชั้นนำแค่นั้นล่ะคะ
คุณเขียนไว้ว่าช่วงนี้คนตกงานเยอะเลยอยากจะมาเรียนรู้สูตรกับเรา จะเอาไปช่วยคน
แต่ผมว่าคุณไม่น่าจะถนัดเรื่องเบเกอรี่เลยนะ คุณบาร์บีกอน แบบนี้มีคนอื่นแล้วล่ะ
ตั้งใจดีนะ แต่ยังไม่พอ จะช่วยคนทำเบเกอรี่ขาย ไม่ใช่มีแค่สูตรก็จะทำได้ ต้องละเอียดและเข้าใจทุกขั้นตอน เคล็ดลับไม่ใช่อยู่ที่กระบวนท่า แต่อยู่ที่วัตถุดิบต่างหาก